สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง luxurygn วันนี้อยู่กาญจนบุรีจ้า เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ รีสอร์ทที่มาพักนะ คือธรรมชาติมากเลยข้างหน้าน้ำเนี่ยคือเป็นเรียกว่าอะไรแม่น้ำนะคะ แบบธรรมชาติมากๆ แล้ววันนี้นะคะ ใช้ดีบอกต่อน้ำจะมาพูดถึงตัวนี้ชื่อว่า Sola Cushion Ultra Matte นะคะ ตัวนี้นะคะเขามี SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะ นั่นก็คือเป็นทั้ง cushion นะคะ หรือรองพื้นแล้วก็กันแดดในตัวค่ะ คือเดี๋ยวน้ำจะแต่งหน้าแต่ว่าน้ำต้องเขาเรียกว่าน้ำไม่ต้องใช้กันแดดเลยนะ ลงแค่โซลาตัวนี้นะ แล้วก็เขาบอกว่าตัวจริงเรื่องปกปิดนะคะ แล้วก็ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่มีผิวหน้ามันนะ เพราะว่าเขาเป็น cushion เนื้อ matte นะคะ เดี๋ยวน้ำจะลองทาข้างหนึ่งก่อนให้ดูนะคะ ข้างหนึ่งโดยที่ใช้มือเกลี่ย ส่วนอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวจะใช้ฟองน้ำลงว่ามันจะแตกต่างกันแค่ไหนค่ะ เดี๋ยวน้ำจะซูมกล้องให้ใกล้ๆนะ จะได้เห็นนะคะ ความแตกต่าง อ่ะ ข้างนี้แล้วกัน ข้างนี้นะคะ จะใช้มือเกลี่ยนะ ด้วยที่ความเขาเป็นเนื้อแมตต์นะคะ ก็จะต้องพอลงที่ใบหน้าแล้วเนี่ยก็ต้องรีบเกลี่ยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ มันจะบอกว่าตอนลงเห็นมันเป็นสีที่แบบดูลอยๆ แต่แป๊บเดียวนะ พอเซ็ตตัวเนี่ยก็กลืนเข้ากับผิว นี่นะคะ บรรยากาศดีมากเลยที่มาเนี่ย แต่ว่าร้อนมาก ร้อนจริง นี่นะ เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งนะคะ น้ำจะใช้ฟองน้ำเกลี่ย ถามว่ารอยแดงต่างๆบนใบหน้าเนี่ย เดี๋ยวดูนี่นะคะ อาจจะมีรอยตรงนี้นิดหน่อย อันนี้เป็นรอยแบบด่างๆนิดนึงนะคะ แต่ว่ารอยแดงอะไรต่างๆเนี่ย ไม่มีเลย อันนี้คือแบบปิดดีอะ มาถ่ายอีกข้างนึงค่ะ เดี๋ยวน้ำจะแต้มไว้ก่อนนะ แบบนี้ แล้วเดี๋ยวใช้ฟองน้ำเกลี่ย ซูมอีกนิดนึงนะคะ นี่จ้า ให้เห็นทุกรูขุมขนทุกอนูไปเลยจ้า อ่ะ นี่นะคะ ข้างนี้เริ่มเซ็ตตัวแล้วเห็นไหม มันเหมือนเป็นงานผิวแล้วอะส่วนตรงไหนที่มันมีปัญหาเยอะนะคะ เราก็ใช้เจ้า cushion เนี่ยแหละ แต้มที่มือแล้วก็ไป tap ๆเอา เดี๋ยวทำให้ดู นี่นะ คือมันย่นระยะเวลาในการแต่งหน้าได้ดีเลยนะคะ คือไม่ต้องลงกันแดดอะ ลงตัวนี้ตัวเดียวก็อยู่แล้ว บางทีนะที่น้ำใช้อะน้ำก็ลงแค่นี้นะ แล้วก็ไม่ได้ลงแป้งตามนะคะ เพราะว่ามันเป็นเนื้อแมทใช่ไหมมันก็จะดูแบบเหมือนเป็นแป้งแล้วอะประมาณนี้ เดี๋ยวน้ำค่อยลงที่คอนะ น้ำจะมีรอยเลเซอร์นิดนึงนะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวน้ำจะใช้เจ้า cushion ตัวนี้เนี่ยแหละ tap ไป นี่น้ำให้ดูเขาจะเป็นเนื้อแบบนี้ แบบนี้นะคะ อ่ะ เราก็ tap ไปนะคะ แต่ว่าถ้ามันเยอะเนี่ยน้ำบีบมันเยอะอะ ก็ ไว้ที่ตรงหลังมือนะคะ แล้วก็ค่อยๆ tap ใช้ฟองน้ำร่วมด้วยก็ได้ เดี๋ยวน้ำจะออกไปข้างนอกไปน้ำตกไทรโยคใหญ่นะคะ ก็ จะไปลองดูว่าเขาบอกว่า ตัวจริงเรื่องปกปิดแล้วก็คุมมัน เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวจะสรุปท้ายคลิปว่าเป็นยังไงนะคะ คือความเนียนสำหรับน้ำนะคะ ปกติแล้วใช้รองพื้นเนี่ย ถ้าใช้ฟองน้ำลงเนี่ย มันจะดูแบบแน่นและเนียนกว่าการใช้มือแต่ทีนี้เนี่ยที่น้ำลงไปอันนี้คือใช้มือคือเนียนอะ เฮ้ยเนียนเลยเห็นไหมคะหน้าเนียนเลย นี่ อ่ะว่าเราก็ใช้ตรงนี้นิดนึงนะคะ นี่ค่ะคือฝั่งนี้เซ็ตตัวแล้วนะ จากที่ลงสองฝั่งนะคะ ฝั่งนี้เป็นฟองน้ำแล้วก็ฝั่งนี้โดยใช้มือน้ำชอบการใช้มือมากกว่า มันดูเป็นธรรมชาติมากกว่า นี่นะคะ เนียนมากเลยใช้มือก็คือเหมือนกับอารมณ์ว่าถ้าสมมติว่าออกไปข้างนอกไปต่างจังหวัดหรืออะไรก็ตาม ถ้าลืมอุปกรณ์ ลืมแปรงแต่งหน้า ลืมเขาเรียกว่าลืมแปรงรองพื้นหรือฟองน้ำอะไรอย่างเงี้ย ใช้มือได้เลยนะสำหรับ Sola Cushion Ultra Matte ตัวนี้นะคะ อ่ะแล้วเดี๋ยว น้ำจะทาใต้ตานิดนึง ทั้งสองข้างเลยนะคะ เขาบอกว่าปกปิดนะคะ ตลอด 18 ชั่วโมงนะ ปกปิดได้ถึง 18 ชั่วโมงนะก็ไม่แน่ใจว่ามันจะถึงหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวก็จะไป ทดสอบกันนะคะ โดยการที่จะต้องไปแบบน้ำตกหรืออะไรอย่างเงี้ยที่จะไปวันนี้นะ อ่ะนี่นะคะ ใต้ตาคือ นี่ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยปิดแล้วด้วยที่ตรงนี้มันเข้มนิดนึงอ่ะ อาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์ผสมลงไปด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดู มันก็ปิดนะ แต่พอสักพักนึงเนี่ยมันก็จะมีรอยขึ้นมาอีกนะคะ ให้ดูนี่นะ รอยเลเซอร์ก็ ปิดแต่ว่ายังไม่ได้แบบปิดขั้นสุด เพราะว่ารอยเลเซอร์มันค่อนข้างที่จะลึกตอนนั้นที่น้ำทำคลิปเลเซอร์สิวหินนะคะเนี่ยแหละมันรอยแบบเยอะมากอะที่เลเซอร์ไป40จุดอะมันก็ห้ามไม่ได้ใช่ไหมว่ามันจะไม่มีรอยนี่แหละ แต่ว่าช่วยได้ในระดับดีเลยนี่นะคะ โอเคเดี๋ยวไปแต่งหน้าแป๊บหนึ่งค่ะ แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าน้ำอยากจะลองใช้แป้งพัฟนะคะกับแปรงอันนี้แทบไปตรง รอยดำๆของน้ำเนี่ยตรงเนี้ยว่ามันจะหายหรือเปล่าเพราะว่าต้องบอกก่อนคือน้ำลงแค่ cushion นะคะของโซลาอย่างเดียวยังไม่ได้ลงพวกแป้งพับหรืออะไรตามนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นเนื้อ matte นะคะสบายหน้าอยู่มันไม่ได้แบบเหนอะหนะ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะคะ ดีขึ้นนะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆค่ะ มาดูพร้อมกันเลย โอเค โอเคอยู่นี่แบบนี้นะคะแล้วก็ใต้ตาอาจจะแบบให้สว่างนิดนึงก็ลงแป้งนะคะแบบนี้ นี่แค่นี้เอง แต่ส่วนตรงนี้นะคะน้ำก็ไม่ได้ลงแป้งละแค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะทีนี้ก็จะรู้แล้วว่าถ้ามันเป็นรอยพวกนี้ก็อาจจะต้องลงแป้งพับตามนิดหนึ่งนะคะเพื่อความปกปิดที่ perfect ถามว่าปกปิดได้ระดับดีเลยแต่ว่าไอ้ความลึกของรอยด่างของน้ำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเข้มนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปผจญภัยสู่ธรรมชาติ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะน้ำจะบอกว่าที่กาญจนบุรีเนี่ยมีอะไรที่น่าเที่ยวหลายที่เลยแต่น้ำไม่รู้ว่าน้ำจะไปครบหรือเปล่านะแล้วเดี๋ยวก็จะพาไปดูบรรยากาศดีๆนะคะแล้วก็มาดูกันตอนท้ายคลิปนะว่ามันจะปกปิดคุมมันได้นานแค่ไหนนะคะ นะเดี๋ยว ถ้าใครผ่านมานะคะ ตรงนั้นเป็นจุดชมวิวค่ะ แต่ก่อนที่จะเจอจุดชมวิวก็จะเจอจุดขายน้ำดื่มก่อนนะคะ มาอุดหนุนคุณป้านะคะคุณป้าบ๊ายบายนะคะ <laughs> ไปแล้วค่ะรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะผ่านไปประมาณ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงแล้วล่ะ แต่ว่าหน้าก็ยังแบบไอ้นี่อยู่นะ หน้ายังเงาเงาอยู่เลยเห็นปะ
คนมันเยอะ
แต่ว่าที่เงาเนี่ยคือเงาไฮไลท์นะคะ จริงๆแล้วมันจริงๆมีตรงจมูกนิดนึงที่มันเพราะว่าน้ำใส่แมสมันอาจจะแบบถูแล้วหลุดอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ เดี๋ยวดูว่าไปไหนกันต่อนะคะแต่ตอนนี้อยู่ที่น้ำตกไทรโยคใหญ่นะก็อาจจะไปเล่นน้ำนิดนึงแล้วดูว่า มันจะแบบปกปิดได้อยู่ไหมแล้วก็ความมันเนี่ยจะเยอะแค่ไหนนะคะ หามุมไม่ได้ อ่ะจากเมื่อกี้นะคะที่ไปเล่นตรงน้ำตกก็คือลองล้างหน้าดูนะ เดี๋ยวจะเช็ดนะคะตอนนี้หน้ายังไม่แห้ง น้ำจะลองเช็ดดูว่า cushion ของโซลานะคะ จะหลุดไหมเฮ้ยไม่มีเลย นี่ และให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ ก็มีน่าจะมีหลุดบ้างนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมากเลยวันนี้ ร้อนจริง อ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันต่อที่ที่พักนะคะ ถ้ามาช่วงนี้ลืมบอกถ้ามาช่วงนี้นะที่เมืองกาญเนี่ยคือแมงหวี่เยอะมากเยอะจริงช่วงเป็นเขาเรียกว่าเป็นช่วงหน้าผลไม้ออกอะค่ะมันก็จะมีแมงหวี่อ่ะ ไปที่พักดีกว่า กลับมาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะคะสำหรับ Sola Cushion Ultra Matte ตัวนี้นะคะที่เขาบอกว่าเป็นทั้งรองพื้นและกันแดดในตัวนะคะรวมถึงปกปิดแล้วก็เป็นเนื้อ matte เลยอ่ะคือจะบอกว่าเนื้อ matte จริงๆ matte มากอ่ะใครที่ผิวหน้ามันนะน้ำแนะนำว่าให้ใช้ตัวนี้นะคะแล้วก็วันนี้กับ39องศาจ้ะคือร้อนมากร้อนไม่พอคือนี่จ้ะพกไปด้วยตลอดคือต้องใส่แมสตลอดแล้วแบบเหงื่อมันออกตรงเนี้ย คือเหงื่อเต็มเลยนะคะและตอนนี้คือหน้านะคะจะถามว่า drop ไหมมันก็มีแบบว่า drop บ้างนะเดี๋ยวน้ำจะเช็ดให้ดูอีกทีนะคะ ตรงนี้มันจะดู drop ลงเพราะว่าด้วยเหงื่อด้วยอ่ะเหงื่อไหลไม่พอใช่ไหมแล้วก็อบอีกต่างหากนะคะนี่เดี๋ยวดู ใครที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องผิวหน้ามันนะคะน้ำแนะนำเลยตัวนี้เอาอยู่ อ่ะให้ดูนะคะ ส่วนเรื่องปกปิดนะคะอยู่ในระดับดีนะแต่ว่าถ้าใครมีรอยสิวที่แบบชัดๆอะรอยสิวเข้มๆอะไรอย่างเงี้ยน้ำแนะนำให้ใช้อย่างนี้นะคะใช้เจ้าโซลาเนี่ยแหละแล้วก็อ่ะซองไหนก่อนซองนี้อ่ะอันนี้เปิดแล้วนะคะอันนี้น้ำซื้อในเซเว่นมานี่นะ จะเป็นเนื้อแบบนี้ใช่ปะถ้าสมมติว่าเรามีปัญหาเรื่องรอยสิวลึกๆเนี่ยคือเราทาไปแล้วเนี่ยเราก็ลงเราก็ tap ไปตามจุดที่เราต้องการนะคะ tap เอานะ ด้วยที่เขาเป็นเนื้อ matte อ่ะคือเหมาะมากๆสำหรับคนที่ผิวหน้ามันนะคะคุมมันได้ดีมากแบบ matte สุด matte จริงจัง matte หนักมากอ่ะอันนี้เรียกว่าเอาใจคนที่ผิวหน้ามันเลยแล้วทีนี้เนี่ยคือด้วยความที่น้ำอ่ะเป็นคนผิวหน้า T-zone ใช่ไหมคะมันก็จะมีตรงจมูกเนี่ยตรงจมูกที่จะหลุดเพราะว่าใส่แมสนะคะแต่ว่าจากที่เคยใช้ตอนที่ยังไม่ใส่แมสนะ ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราทาเนี่ยต่อให้เหงื่อออกนะคะมันก็ไม่หลุดนะเราซับแค่นี้ซับเหงื่อออกแค่นั้นนะคะเจ้าตัว cushion ก็ไม่ได้หลุดมาด้วยนะอันนี้ก็แนะนำว่าถ้าสมมติว่าอยากจะให้ตรงไหนที่มันปกปิดมากขึ้นเราก็เอาเจ้า cushion นะคะ tap ไปตามจุดที่เราต้องการแค่นั้นเองและสำหรับคนที่เดี๋ยวก่อนน้ำจะบอกว่าที่เขาบอกว่าคุมมันถึง18ชั่วโมงนะคะแต่ที่น้ำใช้ต้องบอกนะว่าน้ำอยู่ไม่ถึงแต่งหน้าไม่ถึง18ชั่วโมงแต่ตอนนี้ก็จากที่แต่งหน้าไปก็ประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะคะด้วยที่จะต้องแบบ ล้างหน้าใช่ป่ะน้ำก็ล้างหน้าให้ดูใช่ไหมตอนที่อยู่ที่น้ำตกนะคะมันก็ไม่หลุดนะแต่ว่าก็จะมีตอนที่ใส่แมสอย่างที่บอกไปนั่นแหละอาจจะมี drop บ้างนะคะตรงนี้ สามารถหาซื้อได้ที่ 7-11 ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ รวมไปถึงร้าน Beauty Shop ทั่วประเทศเช่นกันค่ะ ราคาซองละ 49 บาทนะคะ เรียกว่าโซลาตัวนี้เอาอยู่แน่นอนนะคะ แล้วก็ซองนี้นะคะที่น้ำใช้เป็นเบอร์ 20 นะคะ ถ้าใครผิวเข้มกว่าน้ำนะน้ำแนะนำนะคะ ให้ใช้เบอร์ 30 แต่ว่าเบอร์ 30 เนี่ยจะมีขายที่เพจโซลาเดี๋ยวน้ำขึ้นไว้ให้ตามนี้เลย แล้วก็ถ้าหาไม่เจอเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะเดี๋ยวจะปิดคลิปนะคะ ด้วยบรรยากาศสวยๆนะคะ จากไทรโยคมันตราเรียกว่าตามรอย TikTok มาแหละเดี๋ยวไปดู บรรยากาศสวยๆกันนะคะ แล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูคลิปวิดีโอนี้กันจนจบนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ